สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:49 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางชั้นแสงเดือนพร้อมครอบครัวเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์เจษฎาแก้วกัลยาประธานกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์มูลนิธิอานันทมหิดลพร้อมด้วยคณะกรรมการแผนกเกษตรศาสตร์นำนายจารุเดชอาสิงห์สมานันท์ผู้ได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกเกษตรศาสตร์ประจำปี 2561 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกสาขาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมจากมหาวิทยาลัยอิมพีเรียลคอลเลจลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา จากนั้นเวลา 17:27 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้ศาสตราจารย์ไพรัตน์ ทัชยพงศ์กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนำนักเรียนนิสิตนักศึกษาครูสอนฟิสิกส์และนักวิจัยที่ได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการภาคฤดูร้อนขององค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์นสมาพันธรัฐสวิสสถาบันเดซี่ และสถาบันไอออนหนัก GSI สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์อนุภาคไอซ์คิวบ์มหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกา และองค์กรพลังงานฟิวชั่นนานาชาติอีเทอร์ สาธารณรัฐฝรั่งเศส เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานพรก่อนเดินทางไปศึกษาดูงาน ในโอกาสนี้คณะกรรมการและเจ้าหน้าที่มูลนิธิ พร้อมด้วยผู้บริหารโครงการและคณะกรรมการคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย สำหรับโครงการภาคฤดูร้อนนี้เกิดขึ้นสืบเนื่องจากองค์การวิจัยนิวเคลียร์ยุโรปหรือเซิร์นสมาพันธรัฐสวิสสถาบันเดซี่สถาบันวิจัยไอออนหนัก GSI สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีศูนย์ฟิสิกส์ดาราศาสตร์อนุภาคไอซ์คิวบ์มหาวิทยาลัยวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาและองค์กรพลังงานฟิวชั่นนานาชาติอีเทอร์สหรัฐสาธารณรัฐฝรั่งเศสได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายทุนเพื่อให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาครูสอนฟิสิกส์นิสิตนักศึกษานักวิจัยในสาขาฟิสิกส์วิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์ของประเทศไทยได้เข้าร่วมโครงการที่สถาบันดังกล่าวซึ่งมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริดำเนินการร่วมกับหน่วยงานต่างๆคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการแต่ละปีในเบื้องต้นจากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจะมีพระราชวินิจฉัยคัดเลือกผู้เข้าร่วมโครงการในขั้นตอนสุดท้าย สำหรับปี 2568 มีผู้เข้าร่วมโครงการรวมทั้งสิ้น 38 คน ประธานองคมนตรีเป็นประธานการประชุมวิสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์ครั้งที่ 1/2568 วันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีในฐานะรองประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานประชุมวิสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครั้งที่ 1/2568 ที่ห้องแพลทินัมโรงแรมอวานีรัชดาเพื่อพิจารณารับรองงบดุลรายงานการตรวจสอบบัญชีของมูลนิธิและหารือแนวทางการดำเนินกิจกรรมต่างๆรวมถึงรับทราบกำหนดการจัดประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเพื่อพิจารณาตัดสินผู้สมควรให้ได้รับการพระราชทานรางวัลประจำปี 2568 และกำหนดการจัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี 2568 ในปีนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำปี 2568 ในวันพุธที่ 22 ตุลาคม 2568 ณ พระที่นั่งมูลสถานบรมอาสน์ในพระบรมมหาราชวัง เพื่อประกาศเกียรติคุณพยาบาลผู้ทำคุณประโยชน์แก่วิชาชีพ มีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์ ก่อให้เกิดประโยชน์แก่มวลมนุษยชาติในด้านสุขภาพอนามัยและคุณภาพชีวิต องคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายผู้นำเยาวชนคนราชภัฏครั้งที่ 2 วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดค่ายผู้นำเยาวชนคนราชภัฏครั้งที่ 2 หรือราชภัฏ Young Leadership Program 2025 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 13 ถึง 17 พฤษภาคม 2568 ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โครงการนี้เป็นโครงการพิเศษสำหรับผู้นำนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง ประกอบด้วยนายกสภานักศึกษา ประธานสภานักศึกษา และนายกสโมสรทุกคณะจากกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ประจำปีการศึกษา 2568 มีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งสิ้น 444 คน วัตถุประสงค์เพื่อสร้างเครือข่ายกิจการนักศึกษา และเครือข่ายองค์การนักศึกษา และสโมสรนักศึกษาทุกคณะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏ และฝึกพัฒนาบุคลิกภาพและภาวะผู้นำ ตลอดจนการสร้างเสริมความฉลาดทางอารมณ์ การใช้สื่อดิจิทัลอย่างสร้างสรรค์ และการบริหารจัดการคน การศึกษาเรียนรู้แนวทางการดำเนินโครงการพระราชดำริ และปลูกฝังอัตลักษณ์และความภาคภูมิใจในการเป็นคนของพระราชา ให้สมดังนามพระราชทานราชภัฏและตราพระราชลัญจกรประจำพระองค์ที่พระราชทานให้เป็นตราสัญลักษณ์มหาวิทยาลัย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์ พึ่งทอง สวัสดีครับ